กำลังออกผล อ่อนนะครับ ผลเล็กผลอ่อนอยู่นะครับสำหรับ ไม้ก่อนะครับหรือว่าต้นก่อ ก่อหินนะครับ เป็นก่อหิน ออกดอกออกผลนะครับ ช่วงนี้ มามาดูลักษณะ ผลใหม่นะครับ ผลอ่อนของต้นก่อ การออก ผลก็จะเป็นลักษณะ เช่นนี้นะครับ ออกตามกิ่งเป็น กลุ่มๆนะครับ ผลมัน ก็จะต้นไม่ค่อยตรงนะครับ เพราะว่ามันเกิดตามโขดหินนะครับ ไม่ว่าไม้ชนิดไหนนะครับ ส่วนมากจะเป็นเช่นนี้นะครับ ต้นเตี้ยๆแต่กิ่งตื้นๆนะครับ